สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถ เอ็ม พี วี นะครับหรือรถตู้พรีเมียมนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับหรือรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับเป็นรุ่นยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับเป็นรถสามัญประจำบ้านเลยก็ว่าได้นะครับมีใช้กันทุกบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะครับและสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะช่วงล่างการขับขี่นะครับออปชั่นต่างๆนะครับรูปทรงดีไซน์ต้องบอกว่าพรีเมียมสุดๆนะครับน่าใช้สุดๆเลยนะครับและคันนี้นะครับที่พิเศษมากๆเลยนะครับคันนี้เขาจะเป็นรุ่น จี เอส Sport นะครับหรือรุ่น Limited Edition นะครับต้องบอกว่าโหเป็นรถ rare item เลยก็ว่าได้นะครับในตลาดนะครับค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่านับคันได้เลยทีเดียวนะครับนี่และสำหรับพิเศษเลยนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับวันนี้เราคัดสรรนะครับรถสวยนะครับ Limited Edition นะครับรถ Rare Item นะครับมาให้นะครับลูกค้าสำหรับร้านไลออนคาร์ของเราเลยนะครับและนี่เลยนะครับ Toyota Vellfire นะครับ สองจุดสี่ จี เอส Sport นะครับปี สองพันสิบสาม เลยนะครับคันนี้ไมล์เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถมือแรกมือเดียวอันดับเดียวเท่านั้นเลยนะครับนี่และสำหรับราคานะครับก็พิเศษมากๆนะครับวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับวันนี้เรามาตั้งขายเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้นะครับลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับนั่นก็คือฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่หนึ่งปีเต็มเลยนะครับฟรีค่าโอนนะครับและของแถมอื่นเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับจ่ายเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับพอร้านเราฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะครับฟรีค่าโอนนะครับและของแถมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับและสำหรับนะครับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับเพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นเพียง สองหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดเอาไปเลยเจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับหรือลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะครับหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับลูกค้าเพียงดูรีวิวตรงนี้นะครับจากทางร้านไลออนคาร์ของเรานะครับลูกค้าก็สามารถซื้อรถนะครับจากร้านของเราได้เช่นกันนะครับและวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับว่าเจ้า Vellfire นะครับตัว จี เอส Sport เนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นนะครับ สองจุดสี่ ตัวรุ่นธรรมดา ขนาดไหนนะครับมีอะไรบ้างที่เพิ่มเติมนะครับที่แตกต่างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะครับและด้านหน้านะครับที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับเขาจะเป็นแบบชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับนี่จะมีตะแกรงเหมือนเอ่อเป็นลายเหมือนรังผึ้งรวงผึ้งอะครับสีดำนะครับสวยมากๆมาพร้อมด้วยโครเมียมนะครับนี่สวยมากๆและชุดแต่งด้านล่างนะครับเขาจะเป็นชุดแต่งนะครับ จี เอส Sport นะครับเป็นรุ่นโอ้โหต้องบอกว่า Limited Edition เลยอันนี้เป็นชุดแต่งตรงรุ่นนะครับจากโรงงานเลยนะครับนี่จะเป็นรุ่น Limited เลยนะครับโหไฟต้องบอกว่าเอกลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับสำหรับ Vellfire เขาจะเป็นไฟหน้าสองชั้นนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนั่นเองนะครับนี่ โหต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับไฟตัดหมอกนะครับมีไฟ daylight สีคือไม่เคยมีการสาดสีนะครับนี่สีเดิมๆนะครับสีสวยมากๆนะครับสีเสมอยังฉ่ำยังเงานะครับนี่โห ต้องบอกเลยเปอร์เซ็นต์สีนะครับผมให้ไปเลย เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์สีนะครับและเขาจะมีโลโก้นะครับนี่ตัว จี เอส นะครับ อยู่ด้านข้างตรงนี้เลยนะครับสวยมากๆนะครับและ สำหรับล้อนะครับนี่เขาจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับล้อแม็ก จี เอส นะครับตรงรุ่นเลยนะครับขอบ สิบเก้า เลยนะครับอันนี้เป็นจะเป็นลาย Limited Edition ของเขาเลยนะครับและสำหรับยางนะครับเขาจะเป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับเป็นยางใหม่เลยนะครับมาพร้อมด้วยขนาดยางอ่าสองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเก้า เลยนะครับและนี่นะครับที่พิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอ่าระบบเบรกหรือชุดเบรกต่างๆนะครับเขาจะเป็นเบรก ที่แต่งมาพิเศษนะครับเป็นตัว จี เอส นะครับตรงรุ่นเลยนะครับโอ้โหอันนี้เขาจะใส่เป็น ชุดเบรกชุดช่วงล่างนะครับที่แต่งพิเศษจากรุ่นเดิมๆนะครับโหแล้วแบบภายในต่างๆนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับนี่เป็นโช้คเดิมๆนะครับรอย marking รอยแต้มสียังอยู่ครบนะครับนี่แล้วไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำนะครับหรือน้ำท่วมนะครับไม่มีรอยสนงสนิมแต่อย่างใดกระจกมองข้างนะครับเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างด้วยนะครับโหและมือจับนะครับเขาจะเป็นนะครับโครเมียมนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับมีตัว อ่า Smart Entry นะครับ กุญแจอยู่ในระยะนะครับเราสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะครับจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เรากดแค่นี้เองนะครับอันนี้รถก็คือปลดล็อกแล้วนั่นเองนะครับและที่พิเศษมากๆนะครับเขาจะมาพร้อมด้วยนะครับประตูสไลด์นะครับสองฝั่งซ้ายขวานั่นเองนะครับเวลาเราเปิดนะครับเราสามารถเปิดจากตรงนี้ จากที่มือจับตรงนี้ได้เลยนะครับจากด้านในนะครับหรือจากรีโมทก็ได้นะครับต้องบอกว่าเปิดได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับเวลาเราเปิดนะครับแค่นี้เองนะครับ นี่ หรูหรามากๆนะครับและภายในนะครับเบาะต่างๆนะครับต้องบอกว่าพรีเมียมพิเศษ Limited Edition เลยก็ว่าได้นะครับเขาจะเป็นลายสปอร์ตนะครับลาย จี เอส Sport เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยพามารีวิวภายในกันนะครับโหภายในนี่คือหรูหรามากๆนะครับและเวลาปิดแค่นี้เองนะครับโห หรูหรามากนะครับ และล้อด้านหลังอะไรเหมือนกันนะครับขนาดเดียวกับด้านหน้านะครับเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับ และช่วงด้านหลังนะครับเขาดีไซน์มาได้สวยมากๆนะครับสปอร์ตมากๆนะครับนี่มาพร้อมด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับโลโก้ต่างๆนะครับโค้ดคำนะครับโตโยต้านะครับรุ่น Vellfire นะครับและเนี่ยครับเขาจะแปะเลยไว้เลยว่า จี เอส นะครับนี่และชุดแต่งนะครับด้านหลังนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของรุ่น Vellfire นะครับเขาจะเป็นไฟสองชั้นแบบนี้เลยนะครับมีโครเมียมนะครับคาดหลังตรงนี้เลยนะครับสวยมากๆนะครับและโครเมียมต้องบอกว่าเขาจะเป็น เหลือบๆเทาดำด้วยนะครับสวยมากๆนะครับสปอร์ตมากนะครับชุดแต่งด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเขาจะเป็นชุดแต่งนะครับรุ่น จี เอส Sport นะครับตรงรุ่นนะครับ จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยด้านหลังอีกสี่ตำแหน่งนะครับนี่โหท่อต่างๆนะครับชุดแต่งสวยดุดันมากๆสปอร์ตมากๆนะครับอ่าแล้วเวลาเปิดนะครับอ่าเปิดแค่นี้เองนะครับเขาจะเป็นฝาท้ายแบบธรรมดานะครับนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรีวิวจากด้านข้างเลยนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอ่านี่โหเม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดมีเบี้ยวนะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับไม่มีรอยขันนะครับน็อตหรือรอยงัดแงะแต่อย่างใดนะครับอันนี้เป็นฝาท้ายเดิมๆเลยโหสวยมากๆนะครับอ่ารอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเราจะรีวิวให้ดูนะครับทุกซอกทุกมุมเลยนะครับนี่และภายในนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำด้ายแดงต้องบอกว่าสปอร์ตมากๆนะครับสวยมากๆนะครับจะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับและเบาะแถวหลังนะครับเราสามารถพับได้ต้องบอกว่าแขวนขึ้นซ้ายขวาได้บอกทำให้เพิ่มพื้นที่นะครับการเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะครับนี่โหต้องบอกว่า เพิ่มพื้นที่นะครับวางของวางสัมภาระต่างๆได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับและซุ้มล้อด้านข้างต่างๆนะครับไม่มีริ้วมีรอยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ โหคันนี้คือดูแลมาอย่างดีนะครับพรีเมียมสุดๆนะครับและด้านหลังนะครับต้องบอกว่าโหเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับถุงก๊อฟหรือกระเป๋าเดินทางนะครับเต็นท์อะไรต่างๆคือได้โหเยอะมากๆนะครับ และเวลานะครับที่เราจะปิดนะครับฝาท้ายด้านหลังนะครับก็ปิดง่ายมากๆนะครับเขาปิดแค่นี้เองนะครับ อ่าเขาจะพับลงไปเลยนะครับปิดได้ง่ายดายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับและนี่นะครับเขาจะเป็นภายในนะครับของเจ้า Vellfire นะครับตัว จี เอส Sport นะครับคือภายในคือโหสปอร์ตสวยมากๆนะครับพรีเมียมมากๆนะครับและกุญแจนะครับเขาจะเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะครับจะเป็นกุญแจรีโมททั้งหมดสองชุดนะครับเวลาเราสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกกด push start นะครับ โอ้เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากเบาะด้านข้างเลยนะครับนี่เขาจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับมาพร้อมด้วยด้ายแดงนะครับตัดกับ อ่าคันทาร่านะครับจะมีโลโก้นะครับ จี เอส ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นเบาะนะครับที่รุ่นแต่งพิเศษของเขานะครับสวยมากๆนะครับแล้วตัวหนังคันทาร่าตัวผ้าคันทาร่าเนี่ยนะครับเขาจะนิ่มมากสัมผัสนิ่มนะครับนี่สวยมากๆอันนี้เป็นเบาะต้องบอกว่าปีกเบาะยังแน่นยังตึงไม่มีช้ำไม่มีขาดนะครับอ่าส่วนแผงประตูนะครับอ่าด้านข้างนะครับเขาก็ดีไซน์มาได้แบบสปอร์ตนะครับอ่าเป็นพลาสติกสีดำมาพร้อมกับอ่าผ้าคันทาร่านะครับนี่โหสวยมากๆนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับนี่เขาก็เป็นพลาสติกสีดำนะครับ ไม่มีริ้วมีรอยไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไม่มีคราบกาวแต่อย่างใดนะครับเขาดูแลมาได้อย่างดีนะครับพรีเมียมมากๆนะครับ ตัด ตรงนี้นะครับก็ดีไซน์มาได้แบบสวยมากๆนะครับมีเก๊ะใส่ของใส่ สมุดคู่มือต่างๆนะครับแอร์แบ็กนะครับมีทั้งฝั่งคนนั่งและคนขับเลยนะครับและส่วนหน้าจอนะครับนี่เขาจะเป็นหน้าจอ Pioneer นะครับเป็นระบบสัมผัสแล้วนั่นเองนะครับเขาจะมีลูกเล่นนะครับมัลติมีเดียต่างๆนะครับต้องบอกว่าครบครันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆนะครับใส่แผ่น ซี ดี เชื่อมต่อ ยู เอส บี ต่างๆนะครับเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆนะครับและด้านล่างนะครับเขาจะเป็นระบบแอร์นะครับจะเป็นแอร์แบบ ออโต้นั่นเองหรือแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับเราสามารถนะครับปรับอุณหภูมินะครับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับเพิ่มความแรงพัดลมตรงนี้นะครับไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะครับและคันนี้นะครับเขายังมีนะครับระบบนะครับแอร์นะครับ nanoe แล้วนั่นเองนะครับระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์นะครับนี่หรือเราจะเลือกเป็นระบบออโต้ก็ได้ปิดเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แอร์จากด้านหลังนะครับเราสามารถเลือกตรงนี้นะครับและปรับอุณหภูมิ ให้ด้านหลังก็ได้เช่นกันนะครับ และหัวเกียร์นะครับโหดีไซน์มาได้สวยมากนะครับ เป็นหนังแท้นะครับ มาพร้อมกับด้ายแดงนะครับ เขาทำให้แบบสปอร์ตมากๆนะครับ คอนโซลนะครับเขาจะเป็นสีเงาเงานะครับ สีเงินเงาเงานะครับ พิเศษสำหรับรุ่น จี เอส นะครับนี่จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับ นี่เขาจะมี ที่วางของนะครับ วางสัมภาระโหต้องบอกว่าวางสมุดปากกาโทรศัพท์ได้เยอะพอสมควรนะครับ และมีช่องนะครับ เก็บของด้านในโหค่อนข้างลึกเลยนะครับ คือกว้างมากๆนะครับ และตรงนี้นะครับที่วางแก้วน้ำนะครับ ชากาแฟต่างๆนะครับ ถ้าเรา ไม่ได้มีเครื่องดื่มนะครับ เราสามารถพับลงได้นะครับ นี่เขาจะดูเรียบดูโล่งมากๆนะครับโหอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ไมล์เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อ่าเป็นรถมือแรกมือเดียวเท่านั้นนะครับ และเขาจะแสดงสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ เราเปิดประตูนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับ ตำแหน่งถังน้ำมัน อุณหภูมิต่างๆนะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับ และเขาจะมีโลโก้นะครับที่หน้าจอเลยนะครับ ว่าตัว จี เอส และสำหรับพวงมาลัยนะครับ นี่โหดีไซน์มาได้แบบสวยมากนะครับ เป็นหนังแท้เลยนะครับ มาพร้อมกับเย็บด้ายแดงนะครับ ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าฝั่งซ้ายนะครับเขาจะเป็นนะครับมัลติมีเดียต่างๆนะครับอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เลือกโหมดนะครับ เลือกอ่าวิทยุ เอฟ เอ็ม เลือกแผ่น ซี ดี อะไรต่างๆนะครับอ่าควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นอ่าที่ปัดน้ำฝนนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับอ่าส่วนระบบไฟนะครับเขาจะเป็นระบบไฟนะครับ เปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับ หรือออโต้แล้วนั่นเองนะครับอ่าส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับนี่ Engine Start นะครับเขาจะเป็นนะครับสีแดงนะครับอ่าแล้วก็มีตัวโลโก้ระบุเลยนะครับว่า จี เอส นะครับโหสวยมากๆเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่มีระบบการลื่นไถลต่างๆนะครับ ปิดเปิดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ครบครันนะครับ มี Eco Mode นะครับ และระบบแอร์นะครับ Nano E นะครับ หรือระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์นั่นเองนะครับ ถ้าเราใช้เราก็กดนะครับเขาจะเป็นไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้เลยนะครับอ่าส่วนฝาถัง อ่าเปิดตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ ส่วนแผงประตูนะครับเขาจะควบคุมนะครับ ระบบนะครับอ่า กระจกนะครับ ไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลงไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับ และนี่นะครับเขาจะมาพร้อมด้วยสมุดนะครับ คู่มือการใช้งานต่างๆนั้นบอกว่าโอ้โหครบครันมากๆนะครับ เล่มหนามากๆนะครับ มาพร้อมด้วยนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ นี่ของ Vellfire นะครับ อันนี้คือใหม่มากๆนะครับ นี่คู่มือหน้าจอต่างๆนะครับ Pioneer นะครับ คู่มือนะครับอ่าหน้าจอเพดานต่างๆนะครับ คือครบครันนะครับ ยังแทบจะไม่ได้แกะใช้งานเลยก็ว่าได้นะครับ นี่อยู่ครบมากๆนะครับ อ่ามีคู่มือ book service ต่างๆนะครับอยู่ครบและนี่นะครับเขาจะเป็นเบาะนะครับแถวที่สองนะครับหรือตอนที่สองหรือแถวหลังนั่นเองนะครับ โหเบาะนั่นคือเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับเขาจะเป็นนะครับเบาะหนังนะครับด้ายแดงสลับกับผ้าคันทาร่านะครับจะมีโลโก้นะครับ จี เอส นะครับแปะอยู่ที่เบาะด้วยนะครับนี่สวยมากๆนะครับเบาะยังแน่นยังตึงนะครับเบาะไม่มีช้ำเลยนะครับอันนี้เป็นเบาะเดิมๆตรงรุ่นเขาเลยนะครับนะครับแล้วเวลาที่เราจะขึ้นนะครับอ่าเขาจะมีมือจับตรงนี้นะครับแล้วมีชายบันไดนะครับต้องบอกว่ารถเขาจะไม่ได้สูงมากนะครับเหมาะกับที่เป็นรถครอบครัวเลยนะครับไม่ว่าอ่าเราจะมีนะครับผู้สูงอายุนะครับหรือคนที่เรารักนะครับ เขานะครับสามารถก้าวขึ้นได้แบบง่ายๆเลยนะครับแล้วคือเบาะต่างๆนะครับเขานั่งสบายนะครับนี่แล้วเขาจะเป็นนะครับข้อดีนะครับของรุ่นนี้นะครับเบาะต่างๆนะครับเขาจะเป็นแบบปรับธรรมดานะครับอันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องระบบไฟฟ้าเลยนะครับว่าจะเสียจะชำรุดนะครับอันนี้หมดกังวลเรื่องนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพักแขนพักเท้าอะไรต่างๆนะครับตรงนี้นะครับเขาจะเป็นแบบธรรมดานะครับหรือจะเลื่อนขึ้นหน้านะครับถอยหลังปรับเอนพนักพิงอะไรต่างๆนะครับนี่และเขาจะมีนะครับนี่ที่วางนะครับเครื่องดื่มชากาแฟนะครับหรือว่านะครับจะวางโทรศัพท์นะครับ iPad iPhone อะไรต่างๆนะครับวางตรงนี้นะครับทำงานอะไรได้หมดนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับโอ้โห เป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับใช้ได้แบบหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะท่องเที่ยวต่างๆนะครับครบมากๆนะครับและเบาะแถวด้านหลังนะครับก็เหมือนกันนะครับเราสามารถนะครับเดินนะครับเข้าจากตรงนี้ได้เลยนะครับคือเขาสามารถเดินผ่านได้แบบสบายมากๆนะครับสำหรับร้าน ไลออน คาร์ ของเรานะครับพรมเข้ารูปนะครับ ห้าดี นะครับนี่เขาจะทำให้รถดูพรีเมียมดูหรูหรามากนะครับแล้วเวลาทำความสะอาดก็ง่ายนะครับโหดีมากๆนะครับเวลาทำขนมหกนะครับน้ำหวานน้ำอัดลมต่างๆนะครับใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกได้เลยนะครับเขาจะไม่ซึมนะครับ และที่พิเศษมากๆนะครับนี่เขาจะมีหลังคานะครับแก้วนะครับหรือหลังคา panoramic sunroof นั่นเองนะครับนี่ข้อดีของรถที่มีซันรูฟนะครับเราสามารถเปิดนะครับเวลาเราไปท่องเที่ยวนะครับต่างจังหวัดนะครับขึ้นเหนือล่องใต้ที่อากาศดีๆนะครับหรือไปสวนสัตว์เปิดต่างๆนะครับเราสามารถเปิดหลังคาซันรูฟตรงนี้ได้เลยเปิดจากตรงนี้ก็ได้จากด้านหน้าก็ได้นะครับเราสามารถยืนนะครับเอาหัวเอาศีรษะออกไปได้เลยนะครับและรถนะครับที่มีหลังคาซันรูฟต้องบอกว่าเขาจะทำให้รถดูพรีเมียมดูหรูหรามากๆนะครับอันนี้ผมชอบมากๆนะครับหรือเวลาเราร้อนนะครับเราก็สามารถกดปิดได้เลยนะครับนี่เขาจะเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับและระบบแอร์ด้านหลังต่างๆนะครับเราสามารถปรับอุณหภูมินะครับหรือจะเลือกเป็นโหมดออโต้ก็ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับเราควบคุมเองได้หมดนะครับและไฟภายในห้องโดยสารนะครับ นะครับตรงนี้นะครับเป็นเส้นๆตรงนี้นะครับเราก็สามารถ เปิดหรือปิดได้นะครับจาก ควบคุมเองจากตรงนี้ได้เลยนะครับเวลาเราขับกลางคืนนะครับเวลามีไฟในห้องโดยสารตรงนี้นะครับเขาจะดูแบบ โหหรูมากๆนะครับเหมือนเราอยู่ในโรงแรมในโรงหนังเลยก็ว่าได้นะครับระบบแอร์ต่างๆนะครับคือไม่ร้อนนะครับเขาจะมีนะครับตอนที่สองตอนที่สามนะครับเป่าเข้าหน้าโอ้โหต้องบอกว่าครบครันนะครับและคันนี้นะครับเขายังมีนะครับหน้าจอเพดานนะครับจากด้านหลังนะครับนี่เราสามารถนะครับเปิดจากตรงนี้นะครับนี่เขาจะเชื่อมต่อจากด้านหน้าเลยนะครับเวลาเราดูหนังดูการ์ตูนนะครับต่างๆนะครับใส่แผ่นซีดีจากด้านหน้านะครับเราอยู่ด้านหลังนะครับลูกเราหลานเราดูการ์ตูนดูหนังจากตรงนี้ได้เลยเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือทางไกลๆนะครับเป็นไงบ้างครับผมพามารีวิวนะครับภายในนะครับของเจ้า Toyota Vellfire นะครับ สองจุดสี่ จี เอส คันนี้นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับพิเศษมากๆนะครับเขาจะเป็นรุ่น Limited Edition เลยนะครับเป็นรุ่น จี เอส Sport นะครับค่อนข้างหายากเลยนะครับในตลาดโหหาได้ยากมากๆนะครับมีน้อยมากๆนะครับแล้วรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับเราคัดสรรมาให้เพื่อลูกค้าสำหรับร้าน ไลออน คาร์ ของเรานะครับเป็นรถต้องบอกว่า คันนี้นะครับเป็นรถตู้พรีเมียมนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับเป็นรถอเนกประสงค์เลยก็ว่าได้นะครับต้องบอกว่าใช้ได้ทั้งครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะครับ วัยรุ่นวัยทำงานนะครับได้หมดนะครับครบครันนะครับและคันนี้นะครับเรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ เราขายเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานั่นก็คือฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่หนึ่งปีเต็มนะครับฟรีค่าโอนนะครับและของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับและรุ่นนี้นะครับเวลา ง่ายมากๆครับเขาจะเป็นฝาเล็กๆนะครับนี่เปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเขาจะเบามากๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างเลยนะครับนี่รอยน็อตนะครับจากแก้มด้านข้างนะครับอันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับนี่น็อตไม่มีขยับนะครับโลโก้ตัวอักษรนะครับอยู่ครบนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีรอยขันรอยงัดแงะแต่อย่างใดนะครับอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับสติกเกอร์นะครับแผ่นเพจต่างๆนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับยังใหม่นะครับไม่มีหลุดมีลุ่ยไม่มีขาดนะครับ ฝาน็อตฝาโปรงฝั่งนี้เหมือนกันนะครับนี่ไม่มีรอยขันรอยงัดแงะนะครับแก้มด้านข้างนี้เหมือนกันนะครับโลโก้ตัวอักษรนะครับอยู่ครบนะครับและร้านไลออนคาร์ของเรานะครับเรารับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับนี่คือเครื่องคือเดิน smooth มากนะครับไม่มีเสียงสั่นเสียงเคกแต่อย่างใดนะครับรถได้รับการดูแลนะครับตามระยะทุกระยะนะครับนี่อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าอัตราเร่งนะครับค่อนข้างดีเลยขับสนุกขับมันจริงๆนะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะครับนี่โห เครื่องนิ่งมากนะครับและเวลานะครับที่เราจะปิดนะครับปิดง่ายมากๆนะครับเขาจะมีน้ำหนักเบานะครับ นี่ปิดแค่นี้เองครับเป็นไงบ้างครับผมพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างบอกว่าละเอียดยิบเลยก็ว่าได้นะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่หารถตู้พรีเมียมนะครับหรือรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งใช้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับและคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ว่า rare item มากๆนะครับเป็นรุ่นแต่งพิเศษนะครับจากโรงงานเลยนะครับเป็นรุ่น Toyota Vellfire นะครับ สองจุดสี่ จี เอส นะครับหรือ จี เอส Sport นั่นเองนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับไม่เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถมือแรกมือเดียวอันดับแรกเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานะครับวันนี้เรามาตั้งขายเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นนะครับพิเศษนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานั่นคือฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่หนึ่งปีเต็มฟรีค่าโอนนะครับและของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะครับหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับลูกค้าเพียงดูรีวิวตรงนี้นะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันแล้วนะครับและสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ง่ายมากนะครับเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube ไลน์ นะครับหรือจะโทรเข้ามานะครับเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า Lion Car ภาษาไทยเลยนะครับเราปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่หาง่ายมากๆนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับเปิดทุกวันเลยลูกค้าสามารถเข้ามาดูคันนี้หรือคันอื่นๆที่ร้านได้ทุกวันนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อลูกค้าจะได้รับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานสภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ